ก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งตอนสายๆเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งหั่นไอ้ <laughs> ว่าผิด มันไห้เนาะครับผมนี่ ครับก็อยู่ประมาณจักสองงานเนาะครับมื้อนี้นี่ มันไห้เนาะครับปลูกตั้งแต่ ผู้นั่นช่วงเฮาสิหว่านข้าวเนาะครับปีหกหกเดือนพฤษภาเนาะครับผมที่ผ่านมานะครับนี่ ใบเพิ่นก็ร่วงหมดแล้วเนาะครับเนาะปงขึ้นมาใหม่ก็มีบาดนี้ เนาะครับนี่ พันธุ์อีเหลืองหน่อยเนาะครับผม ก็ มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับปลูกเอาไว้เห็ดเห็ดพันธุ์เนาะครับผมเห็ดแนวเนาะครับผมเห็ดแนวเห็ดพันธุ์ ไว้ตะปลูกลงพื้นที่บนนี้แหละครับผมนี่ พื้นที่บนนี้สามไร่เนาะครับเนาะนี่ นะครับ อันนี้ก็มันเจ้าเก่าเพื่อน มันปลูกไว้ก็ได้หมดเนาะครับผมนี่แรงจัดลายก็ได้หมด เนาะครับผมนี่ เหลืออยู่ประมาณนี้ครับแดดซอง นะครับผมนี่ คงจะเอาไว้กู้ช่วงพุ่นละครับผมพร้อมกับมันหน้าเนาะครับเนาะ กู้ช่วงพร้อมกับมันหน้า นะครับให้ฝนลงเม็ดก็จังสิได้มากู้มาถอนปลูกขยายพันธุ์อีเหลืองหน่อยต่อเนาะครับผม มันก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ไอ้หัวมันเนาะครับเนาะ มันอีเหลืองหน่อยเนาะครับ ว่าแม่นสิบแปดเก้าเดือนแล้วบ่พี่น้องนี่ตั้งแต่พฤษภามาหรือว่าจักเดือน ผมก็บ่ได้นับได้ เนาะครับเนาะ ว่าแม่นสิฮอด ไก่สิได้ แต่ว่าพระท่านได้ถึงปีดอกเนาะครับเนาะพฤษภาจังสิฮอดปีเนาะครับเนาะผม ครับผมก็สิมา มาเบิ่งหัว เนาะครับมาเบิ่งหัวเพื่อน ใช่ละหัวอืม นะครับเนาะ โอ้ยหัวขึ้นทั้งดินพี่น้อง คักแห้ง คุณ ปาดหัวพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้พี่น้องบ่ธรรมดา โอ้ยหัวดกพี่น้องหัวดก นี่ หัวดกดกคักเลย นี่ ขึ้นทั้งดิน <laughs> โอ้หัวขึ้นทั้งดิน ว้าบ่ต้องขุดยากด้วยนี่พี่น้อง โอ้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 ประมาณนี้ประมาณนี้ เนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง ว่าจะได้นี่เขาทาอยู่ได้ผมว่าเนาะ โอ้อีเหลืองหน่อยนี่แน่นอนผมบ่เคยปลูกดอกครับกำลังตา ได้พันธุ์มานำ ไอ้หมู่เพื่อนบ้านเพื่อนผมก็เลยเอามาปลูกเอาแนวมา เนาะครับเอาพันธุ์ไว้ครับลงอีกว่าเบิ่งหัวเพื่อนเบิ่ง โอ้เขาทาอยู่ครับผมนี่ นี่ปลูกแบบ อินทรีย์ครับผมปลูกอินทรีย์อย่างเดียวเลย <laughs> นะครับผมห้องปุ๋ยขี้หมูครับผมนี่ ปุ๋ยขี้หมูกระสอบหนึ่งเนาะครับสองงาน โอ้ผลผลิตเพื่อนกับเขาทาอยู่เนาะครับเนาะ พอได้อยู่ครับผม ฝากพี่ฝากน้อง เนาะครับเนาะนี่อีเหลืองหน่อยเพื่อนว่า นะครับก็พอได้พันอยู่ดอกครับนี่ต้นเพื่อนก็ซ้ำนิ้วมือเฮานี่ละนี่ ต้นเพื่อนบ่ค่อยสูงดอกครับอยู่ประมาณจักแปดสิบเซน นะครับเนาะแปดสิบหอดเม็ดหนึ่ง นะครับผม ก็คงจะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จังได้ก็คอยซอยกดติดตามให้ผมในเด้อครับเด้อส่องหน่อยๆ ส่องลุงทองเกษตรอินทรีย์เนาะครับเนาะ ส่องหน่อยๆกำลังตะหัดเห็ดเนาะครับเนาะนี่ มาถ่ายมั่นให้ให้เบิ่งเนาะครับผม ครับเนื้อที่บนนี้ก็สามไร่แหละครับผมแต่ปลูกอีเหลืองหน่อยนี่ประมาณจักสองงานเนาะครับผม ก็ขอสวัสดีแต่เพียงสำนี้เนาะครับ คุณพระรักษาคุ้มครองทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมสวัสดีครับ